ตอนนี้ทาง map The Moon Wake Up ครับก็ได้อัปเดต map มาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับเหมือน map จะอัปเดตเหมือนผมเห็นหน้าปกมันจะเป็นเอ่อพระอาทิตย์สีฟ้าสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้เออเหมือนจะอัปเดตอะไรเข้ามานะครับไม่แน่ใจว่าจะทำให้เอ่อพระอาทิตย์ของเราเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าได้ยังไงแต่ที่แน่ๆเลยเราสามารถตอนนี้เออเขาเรียกว่ายานของเราสามารถแบบว่าเดินทางด้วยความเร็วแสงได้แล้วนั่นเองเพื่อที่ไปอีกเออเขาเรียกว่า interstellar ใช่ไหมออกนอกระบบสุริยะไปอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปลองกันรู้สึกจะอัพมาหลายอย่างเลยนะนี่ยานลำใหญ่ขึ้นมั้ยเนี่ยหรือว่าผมคิดไปเอง <laughs> โอเคอย่างแรกเราก็ปล่อยเหมือนเดิมเลยผมว่าการที่เราจะวาร์ปได้เนี่ยปล่อยให้เอ่อพระจันทร์ชนโลกไปเลยครับและเราก็จะไปขุดมูลจุ้ยกันนั่นเองครับซึ่งมูลจุ้ยในครั้งนี้ที่ผมจะไปขุดนะครับจะไม่ใช่ที่ดาวศุกร์แล้วเราจะไปขุดที่ดาวพุธนั่นเองเพราะว่าดาวพุธเนี่ยได้มูลจุ้ยที่เยอะกว่านั่นเองท่านผู้ชมผมก็เพิ่งรู้นี่เลยดาวพุธก็จะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์เลยนะครับผมเวลาเรามาขุดเนี่ยเรามาขุดตรงนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันได้มูลจุ้ยที่เยอะกว่าจริงๆครับเป็นมูลจุ้ยแบบเวอร์ชั่นเออเขาเรียกว่าอัปเกรดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันอัปเกรดยังไงนะครับไอผมก็เพิ่งรู้นะว่ามาขุดตรงนี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเวลาเราขุดมานะครับชื่อมูลจุ้ยเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมันจะไม่ใช่มูลจุ้ยเฉยๆนะครับมันจะมีเอ่อคำนำหน้านั่นเองครับซึ่งมันก็คือ Ionite นั่นเองซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับไอ Ionite มูลจุ้ยเนี่ยนะครับซึ่งมันจะจริงๆเนี่ย Ionite มูลจุ้ยเนี่ยมันจะสามารถเอ่อผลิตได้ที่ดาวพุธนั่นเองมันเป็นมูลจุ้ยที่เวลาเราไปใส่โรงงานหรือใส่จรวดอะไรพวกนี้นะครับมันจะเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับไอ้นี่นั่นเองสมมติว่าเราใส่ไปปกติมูลจุ้ยธรรมดาได้แค่สิบแต่อันนี้ก็จะได้ประมาณห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับได้เยอะกว่ามากๆเลยเพราะฉะนั้นมาขุดที่ดาวพุธน่าจะได้เยอะกว่ามากๆเลยครับมาขุดที่ดาวพุธนี่ดีกว่าเยอะเลยแค่จะมันจะไกลกว่าค่อนข้างที่จะไกลกว่าเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเสียเวลาได้อยู่แล้วโอเคตรงนี้หน้าที่ของเราก็แค่ขุดไปเรื่อยๆครับผมสะสมเอาไว้พอประมาณผมบอกเลยเอาแค่พอประมาณพอนะเพราะว่าในวันนี้เราจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลในระบบสุริยะของเราครับวันนี้เราจะไป <laughs> ระบบสุริยะอื่นนั่นเองเออแต่ขุดไปเยอะๆก็ได้นะเผื่อเอาไปซื้อปืนใหญ่นะครับโอเคหลังจากที่ดวงจันทร์ชนโลกครับเราจะเออเขาเรียกว่ากลับมาที่โรงงานผลิต <laughs> ไอไม่รู้ว่าเรียกผลิตอะไรผลิตโครงสร้างต่างแล้วกันนะครับผมเราจะมาที่ตรงนี้นั่นเองซึ่งที่ผมเก็บมาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าเราจะค่อนข้างใช้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับที่เก็บมาเยอะเพราะว่าผมจะเผื่อซื้ออาวุธไปด้วยนั่นเองอ่ะเวลาเราใส่เห็นไหมท่านผู้ชมใส่ทีได้โอ้โหเจ็ดสิบนะครับทีละเจ็ดสิบคือเยอะมากท่านผู้ชมวันนี้ใส่แป๊บเดียวคือจะเต็มเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับก่อนที่ดวงจันทร์จะชนโลกไปเก็บที่ดาวพุธดีกว่าได้เยอะกว่าเยอะเลยโอเคใส่ประมาณสักสี่ร้อยนะครับเราจะไม่สร้างอะไรเลยนอกจากร้านค้านั่นเองท่านผู้ชมร้านค้าใช้สี่ร้อยห้าสิบนะครับโอเคผมเพิ่มไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ซื้อร้านค้ามาพอซื้อร้านค้ามาครับเรามาที่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมมันจะมีของใหม่นี่เลยมูนไดด้วย <laughs> เป็นไอพ่นนั่นเองท่านผู้ชมเอออันนี้น่าสนใจแล้วเนี่ยมีปงมีปืนนะครับมีปืนแรงๆหรือว่าบาซูก้านี่เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบครับผมถึงเก็บมาเยอะขนาดนี้อ่าผมก็ใส่ไปแบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วเราค่อยเดินทางกันดีกว่าตรงนี้เราเตรียมพร้อมก่อนนะครับก่อนที่เราจะมุ่งสู่ Interstellar ท่านผู้ชม <laughs> เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคซึ่งไอ้ Moon Drive นะครับเราใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองโอเคซื้อมาเลย Moon Drive หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> มันคือไอพ่นครับท่านผู้ชมถ้าใครไม่ดูหน้าตาไม่ออกมันคือไอพ่นนั่นเองครับโอเคแต่ว่าผมจะซื้อปืนไปด้วยนั่นเองซื้อดาบห้าสิบบาทไปด้วยดีไหมเนี่ยโอเคอุ้ยผมเก็บมาถือว่าเหลือๆเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมเก็บมาเยอะมากโอเคผมจะซื้อที่ขุดไปนะครับเฮ้ยไอ้นี่มาแล้วว่ะดาวพฤหัสมาแล้วโอเคแล้วผมก็จะซื้อปืนอีกสามร้อยห้าสิบนี่เลยไอ้ปืนนี้มันก็ดีอยู่นะท่านผู้ชมยิงแรงนี่ยิงแรงมากยิงแรงมาก <laughs> นัดเดียวตายแล้วดาบอันนี้มันแรงเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองซื้อมาดูก่อนนะเพราะไหนๆก็เก็บมาแล้วเฮ้ยไหนลองฟันในตัวใหญ่ดูนี้แรงหรือเปล่านี่นี่โอ้โหอ๋อเลยโอ้โหมันแรงมันแรงโอเคงั้นผมเปลี่ยนดาบอันนี้เลยแล้วกันโอเคครับตอนนี้เขาเรียกว่าของก็เออโอ้โหแทบครบหมดแล้วนั่นเองครับนี่ <laughs> แรงมากท่านผู้ชมโอเคหลังจากนั้นครับผมเรามาที่ยานกันเลยครับแล้วเราก็เอาไอ้ไอ้ไอพ่นนี้ออกมาครับแล้วก็คลิกไปที่ตัวยานเลยครับนี่เลยเราก็จะได้ไอพ่นแบบนี้มานั่นเองโอเคทีนี้ขึ้นยานได้เลยครับท่านผู้ชมเวลาขึ้นยานแล้วเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตที่ตัวบังคับดูครับมันจะมีคำว่าวาร์ปนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะเออเขาเรียกว่าเดินทางแบบว่าด้วยความเร็วแสงได้แล้วนั่นเองครับผมเพื่อที่จะวาร์ปออกจากระบบสุริยะของเราไปที่ Interstellar นั่นเองไอ้พวกนี้เราไม่สนใจอยู่แล้วลาก่อนพวกเองฉันขอไปก่อนนะ <laughs> กดมาที่วาร์ปได้เลยครับแล้วเดี๋ยวมันจะพาเราออกนอกระบบสุริยะนั่นเองนี่ไงไปแล้ว <laughs> อ่าทีนี้ตอนนี้เราอยู่ในจักรวาลอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับมีดวงอาทิตย์มีดาวฤกษ์ดาวเคราะห์แดงเหมือนกันตรงนี้แล้วก็มีดาวที่คล้ายๆดาวเสาร์ด้วยนะครับแล้วก็ดาวตรงนู้นอีกแล้วก็มีเออตรงหน้าเรานี่คล้ายๆโลกมากเลยนะตรงหน้าเรานี่เหมือนโลกมากผมไม่แน่ใจว่าดาวพวกนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูหรือเข้าไปอยู่หรือทำอะไรได้หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสถานที่แห่งใหม่ที่แมปอัปเดตเข้ามานั่นเองนะผู้ชมเอออันนี้คล้ายๆดาวพุธป่ะวะเนี่ยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากและดวงอาทิตย์อยู่แบบใกล้มากๆครับข้างในข้างในไม่มีอะไรเลยโอเคเดี๋ยวลองดูไอ้ดาวเคราะห์อันนี้ซิหน้าตาคล้ายโลกครับเข้าไปจะเป็นยังไงโอ้มีต้นไม้มีอะไรมีบ้านด้วยเหรอหน้าอะไรวะเนี่ย <laughs> ใครยืนรอบกองไฟอยู่เนี่ยเฮ้ยผมมาที่นี่ปืนปงปืนหายหมดเลยว่ะท่านผู้ชมมีแต่ขวานมีเพิ่มขวานเข้ามาให้นะครับแล้วก็มีไอ้โอ้โหของหายหมดเลย อุตส่าห์ซื้อมามีแต่ดาบโถ่เอ้ยก็นึกว่าแบบว่าจะเอามาใช้ในโลกนี้ได้ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูไอ้ไอ้นี้ก่อนหน้าตาคล้ายดาวเสาร์มากขนาดน่าจะประมาณดาวพฤหัสได้เลยหรือเปล่าหรือว่าใหญ่กว่าดาวพฤหัสอีกวะเนี่ยดูใหญ่มากเลยเนี่ยเราเข้าไปที่ดาวนี้ได้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเราต้องลองพุ่งเข้าไปดูว่าเผื่อเผื่อมันจะเข้าได้นะเข้าได้แต่ว่าข้างในไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมแสดงว่าเอ่อไม่น่าจะมีภารกิจในนี้เราน่าจะต้องไปทำภารกิจไอ้ดาวที่หน้าตาคล้ายโลกอันนั้นนั่นเองครับโอเคไปหรือว่าดวงอาทิตย์นี้วะที่จะกลายเป็นสีฟ้าอย่างที่หน้าปกเกมอัปเดตเขาว่าเออดวงอาทิตย์กลายเป็นสีฟ้าคือดวงอาทิตย์นี้หรือเปล่าและสีของดวงอาทิตย์นี้ไม่เหมือนกับระบบสุริยะของเราด้วยครับจะออกส้มๆแดงๆหน่อยนะครับตรงนี้โอเคลองเข้าไปที่ไอ้ดาวที่หน้าตาเหมือนโลกกันนี่คือโลกใบที่สองหรือเปล่าหน้าตาเหมือนมากโอเคแต่รู้สึกจะมีคนเอ่อไอ้พวกไอ้พวกนี้อยู่ด้วยน่าจะเป็นเอ่อคล้ายๆกับมนุษย์นะครับที่อาศัยอยู่เอ่อที่แห่งนี้นั่นเองครับผมเราจะไปเยี่ยมเยียนเขากันว่ายังไงพวกนายเฮ้ยแล้วทำไม <laughs> ทำไมมันถือหอกมาเลยอ่ะเอ้ยไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะ enemy เหรออันตรายมาดิมาดิมาดิไม่รู้อาวุธของฉันซะแล้วนี่ไงไม่รู้อาวุธของโลกเหรอฮะอุ้ยแต่มันแรงแม่งแรงมากแม่งแรงมากนี่ไงมาดิมาดิมันมันปีนรั้วออกมาปีนรั้วออกมานี่ไงอุ้ยมันมีตอนกลางคืนด้วยเหรอที่นี่ไหนลองไปดูดิว่ามีอะไรเอ้าหายเลยจัดการปุ๊บหายเลยเหรอหรือว่าเราเอ้าแล้วยานก็หายเฮ้ยเดี๋ยวแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยยานหายเฮ้ยแล้วดวงอาทิตย์มันปล่อยอะไรออกมาก็ไม่รู้เว้ยท่านผู้ชมตอนนี้เออเหมือนแบบสะเก็ดไฟของดวงอาทิตย์อันนั้นอะเดี๋ยวดูมันลอยไปเรื่อยๆมันจะลอยไปไหนก็ไม่รู้ครับและตอนนี้ยานผมหายผมผมทำไงวะเนี่ยผมเจอแต่อันเนี้ยนี่คืออะไรอะเราต้องเอาไม้มาใส่เหรออ๋อ นี่ไงถึงให้ขวานมาสินะเอาไว้ขุดไม้ครับแล้วก็เป็นโต๊ะคราฟเหรอเนี่ยอ๋อเป็นโต๊ะคราฟสร้างถิ่นฐานที่นี่เหรอโอเคเราต้องมาลองกันหน่อยแล้วนะครับเราวาร์ปมาอีกที่หนึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วมันมันปล่อยแสงอะไรออกมาก็ไม่รู้นะและตอนนี้ยานผมหายไปแล้วแล้วผมจะกลับไปที่เดิมได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่นะดวงอาทิตย์มันปล่อยไปไหนวะเนี่ยไปไปใส่ไอ้ดาวนั่นหรอแล้วผมจะบินออกไปดูก็ไม่ได้ด้วยดิโอเคผมขุดไม้มาแบบว่าสักระยะหนึ่งแล้วครับก็คือมีไม้เต็มเลย <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าเออเราต้องสร้างถิ่นฐานบนดาวนี้เลยเหรอโอเคครับเอาไม้มาใส่ตัวนี้โอ้โหใส่ไม้ได้เร็วมากท่านผู้ชมโอเคโอเคดีเลยไม่ต้องเสียเวลาครับเอาไม้อัดเข้าไปเลยโอเคมีทั้งหมดเก้าร้อยสี่สิบดูซิว่าทำอะไรได้บ้างครับสร้างหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ <laughs> ไหนหนึ่งร้อยบาทสร้างหมู่บ้านอ๋อก็จะมีบ้านงอกขึ้นมาเหมือนเรามาสร้างถิ่นฐานใหม่บนเอ่อดาวที่คล้ายโลกเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่ามันอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากเลยนะครับและเป็นดวงอาทิตย์ที่ตื่นขึ้นด้วยนะครับอันนี้โอเคมีสร้างทางเอ่อ stone สตองผมสร้างหมดเลยแล้วกันผมเอ่อมีไม้เยอะมากโอ้อันนี้เป็นจุดวางหินเราก็ต้องไปขุดหินมาเอ่อเพื่อสร้างที่นี่อีกเหรออันนี้สามร้อยคืออะไรอะสร้างกำแพงอ๋อมันก็จะกลายเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยเว้ยท่านผู้ชมบนดาวดวงนี้ โอเคแล้วก็มีเอ่อใช้ห้าร้อยเหรอใช้ไม้ห้าร้อยในการเอ่อเขาเรียกว่าเลเวลสองอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนไปขุดก่อนโอเคตอนนี้ผมมีห้าร้อยห้าสิบแล้วเรามาอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นนี่เลยอ๋อจะเป็นบ้านหินเหรอทีนี้ <laughs> ต้องเก็บเป็นหินแทนโอ้โหนี่เราต้องสร้างถิ่นฐานที่ดาวตรงนี้เหรอเนี่ยแล้วเราไม่มียานเยินอะไรเลยเหรอเนี่ยยานไปไหนหมดไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ไอ้พวกนี้ ยังไงพวกเองเดี๋ยวฉันมีดาบ Star Wars รู้จักหรือเปล่าฮะพวกเองอยู่ยุคไหนกันฮะมันมีชุดกงชุดเกาะเฮ้ยมันจะมาขโมยไม้เราเหรอเฮ้ยไม้ฉันเฮ้ยเอาคืนไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันมาจากไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ยมันมาเอาไม้ผมไปหมดเลยดีนะดีนะสร้างไปหมดแล้วโอ้โหเอ้ยโอ้ยพวกนี้มันคอยมาบุกบ้านเราเหรอเนี่ยแล้วเพลงมันเฉยเลยโอเคเดี๋ยวผมน่าจะต้องสร้างเอ่อพวกหินนะครับผมต้องไปขุดหินก่อนตรงนี้หินก็มีอยู่ตรงนี้เลยครับแม่งมีคนมาบุกหมู่บ้านแล้วด้วยวะกลายเป็นเกมอะไรไปแล้ววะเนี่ยจาก The Moon Wake Up แต่ที่ผมสังเกตมาสักพักแล้วดวงอาทิตย์ที่ตื่นขึ้นที่นี่มันปล่อยเอ่ออนุภาคอะไรออกมาตลอดเวลาก็ไม่รู้นะแล้วก็ปล่อยไปที่ดาวเอ่อสีเทาดวงนั้นนะครับผม โอเคตอนนี้ผมได้หินมาแล้วครับเราก็จะมาวางไว้มันจะมีใครมาขโมยหินเราอีกป่าวะเนี่ยโอเคเก็บได้มาประมาณหกร้อยสี่สิบน่าจะสร้างอะไรมากไม่ได้ครับก็สร้างบ้าน <laughs> กลาย กลายเป็นเกมสร้างบ้านไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวสร้างผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีตัวอะไรออกมาให้เราสู้อีกแน่ๆเลยว่ะมันมีในแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอเคสร้างไอ้นี่ก่อนนะครับมันน่าจะเป็นเอาไว้ผลิตโอ้ แล้วเราไม่มียานน่ะตอนนี้เอ้ยแต่ว่าเราเอามาซื้อไอ้พวกนี้ได้ปะเนี่ย <laughs> แล้วมันต้องใช้มูลจุ้ยอ่ะผมมีมูลจุ้ยที่ไหนอ่ะไม่มีร้อยยี่สิบสร้างทางเดินหินก่อนเออมันต้องใช้มูลจุ้ยอ่ะแล้วผมเอาไปขุดมูลจุ้ยได้ที่ไหนอ่ะยานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยเนี่ยตอนนี้มีแต่บ้านมีแต่การสร้างหมู่บ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเคเออมีอยู่สี่ร้อยยี่สิบสร้างอะไรได้อีกบ้างวะเนี่ยเออกำแพงหินเหรอ เออเราต้องอ๋ออันนี้คือแบบเอาไว้กั้นแบบไอ้พวกนั้นมาเลยปะ <laughs> กลายเป็นไม่ใช่ The Moon Wake Up เลยมั้งเนี่ยท่านผู้ชมมันสร้างถิ่นฐานที่ดาวอื่นนะเนี่ยเอ่ออันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจผมสร้างไปก่อนแล้วกันนะครับอืม iron เหรอโอ้โหต่อไป น่าจะต้องหา iron มาก็คือเหล็กครับผม <laughs> คือแบบเหมือนเราสร้างถิ่นฐานขึ้นไปเลยแล้วแล้วก็ต้องอัพอัปเดตนะครับผมอัปเกรดขึ้นไปอีกอันนี้อันนี้คืออะไรไม่รู้สร้างไปก่อนเตาหลอมนะครับผมคือจะสร้างยานหรือวะเนี่ยหรืออะไรวะเนี่ยเตาหลอมต้องหาอะไรอ่ะเอาเอาทองเหรอทองมาหลอมเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้ผมว่าเดี๋ยวไอ้สะเก็ดไฟที่ออกมาจากเอ่อดวงอาทิตย์ดวงนี้มันต้องมีอะไรอย่างแน่นอนเลยผมว่านะเดี๋ยวเอ่อสร้างแบบโหมดหินไว้ให้เรียบร้อยก่อนครับผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องไป iron แล้วก็น่าจะสร้างยานขึ้นมาเองได้ป่าวะตรงนี้ <laughs> ไม่แน่ใจเลยงงไปหมดแล้วเนี่ยอัปเดตอะไรมาวะเนี่ยโอเคมาลองอัปเดตเป็นเลเวลสามกันครับผมนี่ไงใช้ iron แล้วจริงด้วย เอ่อ iron น่าจะเอาหินไปหลอมหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไงมันน่าจะสร้างอะไรได้แล้ววะเนี่ย <laughs> สร้างแบบเยอะแยะไปหมดเลยอะโอ้ยมันพังกำแพงอย่างนี้ได้เลยเหรอเฮ้ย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 โอ้โอ้ <laughs> แม่งโคตรโหดเลยปืนก็ไม่มีมันโถ่เอ้ยแล้วมูลจุ้ยมาจากไหนวะเนี่ยมาดิมาดิวะมาดิวะกลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนดาบตาวอนะเว้ยดาบตาวอ อย่ามาดูถูกดาบตาวออย่ามาดูถูกดาบตาวอดูถูกดาบตาวอนะเว้ยเมื่อกี้ผมใช้ดาบธรรมดาจัดการเหมือนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้ยแม่งโคตรแรงแล้วนี่คืออะไรเนี่ยมามายืนให้ผมฟันเนี่ยเออไอพวกนี้มันคนละยุคคนละสมัยแล้วเอ้ยมัน drop อะไรด้วยวะ เมื่อกี้แล้วมัน drop แล้วมันหายไปเลยนี่มัน bug หรืออะไรวะเนี่ยโอเคผมไปขุดหิน iron มาแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะต้องเอามาหลอมก่อนหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่แน่ใจเอานี่ไงต้องเอามาหลอมโอ้โหหลอมทีละอันเลยเหรอแล้วขุดมาโคตรเยอะแล้วผมขุดมาเต็มเลยเนี่ย <laughs> ต้องเอามาหลอมก่อนอีกโอ้โหวุ่นวายโอเคหลังจากเอาหินมาหลอมแล้วครับมันก็จะเป็น iron แบบเต็มตัวนะครับผมซึ่ง iron นี่มันได้เยอะป่ะวะเนี่ยคือมันใช้เวลาเยอะมากนะท่านผู้ชมได้ทีละสี่สิบเหรอโอ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคมันก็คือมันก็จะกลายเป็นทองแบบนี้นั่นเองครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็เอาใส่ไปก่อนเลย <laughs> คุณน่าจะได้เยอะอยู่นะได้มาเก้าร้อยครับเก้าร้อยนี่ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยทองเนี่ยมันต้องมีตัวอะไรมาบุกอีกแน่เลยถ้าเราแบบว่าอัพอัปเกรดอะอ๋อทำถนนห้าสิบนะครับเว้ยอันนี้เอาจริงๆทองใช้ไม่เยอะเลยเนี่ยสร้างตึกนะครับผมตึกแบบว่าไอ้นี่แล้วกลายเป็นแบบว่าหรู <laughs> สร้างถิ่นฐานที่โลกใหม่จริงด้วยโอเคลองสร้างไม้หมดเลยแล้วกันผู้ชมมันพออยู่แล้วอ่ะผมมีทองเยอะมากแล้วก็มีถังอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเหลือร้อยหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเก็บอีกนิดหน่อยนะครับไอ้ถังนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อเป็น oil เหรอนี่ไงไอ oil ไอ oil นี่ไง <laughs> มันกลับมาแล้วไอ้ถังนี้มันกลับมาแล้วท่านผู้ชมที่เราสร้างบนดาวอังคารโอ้ oil tank แบบ oil tank <laughs> โคตรใหญ่ แบบตะโกนเลยอะเรามาใส่ในนี้เหรอซึ่ง oil tank เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเอามาใส่ในนี้ก็จะแบบเต็มถังโอเคผมเพิ่มเลเวลเป็นเลเวลสี่ได้แล้วครับอืมพอเพิ่มมาอุ้ยมันจะสร้างเมืองเลยเหรอ <laughs> แม่งอะไรวะเนี่ย The Moon Wake Up เหรอเฮ้ยทองทองฉันอย่าโอ้ยพังหมดเลย เอ้ยโอ้โหโอ้ยมันจะพังบ้านเมืองเราเฮ้ยแต่มันถังฉันแม่งเอ้ยมันเข้ามาพังบ้านเมืองเราแบบชัดเจนเจตนาร้ายสุดๆอุ้ยแล้วไอ้พวกนี้แม่งอย่างเก่งอะท่านผู้ชมแม่งเอาทองผมไปหมดเลยดีนะทองมีไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ดูดิมันมายืนตรงถังอะโอ้ยแต่ว่าโอ้ยแทงผมเยอะมากแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร อย่าอย่าไปหมดไปให้หมดต้องหาไปทำลายบ้านฉันตลอดเลยและดู oil tank ที่นี่นะผู้ชมผลิตดีมาก <laughs> โคตรเยอะแล้วไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะตอนนี้ผลิตทีละสิบวิครับสิบวิต่อหนึ่งกระป๋องเลยครับต่างจากระบบสุริยะของเราเลยนะที่หนึ่งนาทีอ่ะนะครับผมผลิตหนึ่งอันวันนี้ได้เยอะมากโอเคต่อไปเนี่ยจะใช้เป็นไอ oil อันนี้แล้วนะครับผมไอจากถังที่เราสร้างกันมาเนี่ยนะครับซึ่งจะค่อนข้างง่ายกว่าการไปขุดหินขุดดิน ง่ายกว่าเยอะเลยเพราะว่ามันเอ่อสิบวิเอ่อผลิตหนึ่งกระป๋อง ซึ่งเร็วมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็มีแบบเต็มตัวแบบโคตรเยอะเลยนะตอนนี้ เออสร้างเมืองใหม่เลยเหรอ โอ้โห กลายเป็นแบบว่าตอนนี้ เออเหมือนเมืองที่เราอยู่แล้วมั้งตอนนี้ครับท่านผู้ชม โอ้ดูจะหรูหราอลังการมากกว่าด้วยเนี่ย แล้วก็สร้างจรวดได้ครับ อืมไหนจรวดเอาไว้ยิงอะไรอ่ะ ยิงดวงอาทิตย์ให้กลายเป็นสีฟ้าป่าวะ เฮ้ย ยานเรากลับมาแล้ววู้ ในที่สุดก็ได้ขี่ยานแล้ว เอาจริงๆ ตอนนี้ข้างนอกมันก็ยังดูปกติดีนะครับ มันไม่ดูแบบจะมาทำอะไรโลกใบนี้เลยนะ โลกใบนี้มันดูสงบสุขกว่าโลกที่เราอยู่อีกอะโอเคครับ นี่จะเป็นการอัปเกรดครั้งสุดท้ายหรือเปล่า อืม เรียบร้อยครับผม น่าจะเป็นการอัปเกรดครั้งสุดท้ายไม่รู้อัพอะไรมานะ ไม่มีตัวอะไรมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรให้กดแล้วครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยทำไมเสียงน่ากลัวจัง เฮ้ยทำไมเสียงน่ากลัวจังอะ คือเสียงตัวอะไรวะ เสียงโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเออ ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ไอดวงจันทร์นั้นมันตื่นขึ้นเหรอ โอ้ไอไอนี่มันก็คือดวงจันทร์ของไอดาวดวงนี้เหรอ แล้วทำไมมันมุ่งหน้าหรือว่ามันคือดวงจันทร์ของเราวะ ดวงจันทร์ของโลกใบนี้ครับท่านผู้ชมกำลังมุ่งหน้ามาชนโลกอันนี้ โอ้โห เฮ้ยแล้วมันสร้างจรวดไปยิงไม่ได้แล้วเหรอ เออสร้างอะไรไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม รอดูไอ้ดวงจันทร์ดวงนี้มาชนไอ้โลกที่เราเพิ่งสร้างมาเลยอ่ะ โอ้โห สร้างมาตั้งนาน อะไรวะเนี่ย โอเค ตอนนี้มันเข้าใกล้โลกแล้วครับ มันคือเอ่อโปรซิมาโปรซิมา <laughs> ผมไม่แน่ใจ ไอ้ดวงจันทร์นี้มันคือดวงจันทร์อะไรครับ เรา มันไม่ใช่อยู่ในระบบสุริยะของเราเลยครับผม ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ดวงจันทร์นี่คืออะไรกำลังมาหม่งโลก สรุปมันก็มีดวงจันทร์อยู่ทุกที่ครับ และนี่คืออีกหนึ่งที่นะครับผมที่เรามา และเรามาสร้างอารยธรรม พอเรามีอารยธรรมที่สมบูรณ์ มันก็เอาส่งดวงจันทร์มาทำลายเราอีกแล้ว เรียบร้อย ผมอุตส่าห์สร้างมานานมาก เอาจริงๆคลิปนี้เอ่ออัดนานมากครับ เพราะว่ามันต้องสร้างเยอะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันไม่นานครับ แต่ว่าจริงๆมันนานมาก เรียบร้อย เดี๋ยวเราขอลงไปดูดิว่า เอ่อ มันจะเหมือนกับตอนที่มันชนโลกหรือเปล่าวะ ตอนโลกเรากับโลกอันนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ไงเหมือนกันเลย เรียบร้อย ชนโลกเหมือนกันเป๊ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เฮ้ย แล้วมันทำยังไงให้ดวงอาทิตย์กลายเป็นสีน้ำเงินน่ะ ไม่ใช่ฉากนี้เหรอ เออ ตอนแรกผมนึกว่าดวงอาทิตย์มันจะกลายเป็นสีน้ำเงินในฉากฉากนี้เนี่ย ไม่ใช่แฮะ อุ้ย โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย คุณผู้ชม โอ้ คือปกปกคลุมไปด้วยควันเลยเหรอตรงนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เมืองที่เราสร้างมาคือ หายไปหมดแล้วท่านผู้ชม นี่ไง นี่คือเมืองที่เราสร้างมาตั้งนานท่านผู้ชม ตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่ามีแต่ฝุ่นควันจากการเอ่อตกกระแทกของดวงจันทร์ดวงนี้ครับผม โอ้เรียบร้อยสร้างมาตั้งนานเจ๋ง เฮ้ย มันตื่นขึ้นแล้ว ไอ้ดาวดวงดาวดวงนี้ อื มนี่สินะ คือไปที่ไหนก็จะมีแต่ดวงดาวตื่นขึ้นหรือไงควบคู่ซ้ายขวาเลยครับ ไอ้ดาวดวงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นดาวอะไรเหมือนกันนะครับ เออเพราะว่าเราออกมาสู่อีกดาวหนึ่งแล้วด้วยอันนี้คือมันมาที่โลกเลยเหรอมาที่ไอ้ดาวดวงนี้เหรอดาวคล้ายโลกแล้วกันผมจะไม่เรียกว่าโลกแล้วกันเรียกว่าดาวคล้ายโลกครับ ตื่นขึ้นแล้วนั่นเองร้อยเข้ามาใกล้เลยแล้วไม่เป็นสีฟ้าเหรอรอรอพระอาทิตย์เป็นสีฟ้าอยู่เนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับ ดาวปริศนาวงแหวนกินเข้ามาแล้วอุ๊ย เอามีจบด้วยเหรอ To be continue <laughs> โอ้โหอ้าวอ๋อคือเป็นเนื้อเรื่องแยก อ๋ออย่างนี้นี่เองเออโอเคจบไปด้วยครับผมโอ้โหมันเป็นเหมือนทำเนื้อเรื่องขึ้นมาอีกเนื้อเรื่องหนึ่งเลยนะครับตรงนี้อ่ะท่านผู้ชมก็ลองทำตามได้นะครับค่อนข้างใช้เวลานานมากคลิปนี้อัดไปนานมากครับเกือบสองชั่วโมงแต่น่าจะตัดมาเหลือไม่กี่นาที <laughs> ส่วนใหญ่ฟาร์มอย่างเดียวครับโอเคอย่างนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม